รู้ไหม สารอาหารทั้ง 5 หมู่ที่อยู่ในฟิตต์มีลมีอะไรบ้าง หมู่ที่ 1 โปรตีน เป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง และมี BCAA ที่เป็นกรดอะมิโนสำคัญในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ไฮโดรไลซ์โอ๊ตและน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิก ช่วยเพิ่มความอิ่มและลดความอยากอาหาร หมู่ที่ 3 แร่ธาตุ มีแร่ธาตุทั้งหมด 10 ชนิด หมู่ที่ 4 วิตามิน มีวิตามินทั้งหมด 13 ชนิด หมู่ที่ 5 ไขมันดี มีโอเมก้า 3 จากถั่วเหลือง โอเมก้า 6 จากน้ำมันทานตะวัน ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด มีอินูลิน และใยอาหารโพลีเดกโทส ซึ่งช่วยในการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ระดับไขมัน และคอเลสเตอรอล ช่วยในการขับถ่าย และดูแลสุขภาพระบบทางเดินอาหาร ฟิตต์มีล 1 ซองแทน 1 มื้อ อิ่ม อร่อย ควบคุมน้ำหนักอย่างมีความสุข ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก